เปิดไฟล์กันมา อันนี้ของนิพาพรนะครับ อ่ะ ตอนนี้ของเธอเสร็จแล้วนะครับ แต่งานมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะสอนให้แก้หัวกระดาษนะครับ ให้เธอคลิกที่ด้านบนกระดาษเนี่ย คลิกเลยสองครั้งเร็วๆ ตึ๊กๆ มันจะขึ้นคำว่าหัวกระดาษเห็นไหมนะครับ ขึ้นหัวกระดาษอย่างนี้แล้ว เธอก็มาพิมพ์ชื่อเธอเลยนะ นิ พา พรอย่างนี้ถูกไหมเออเออเออพา มะลินี่เนาะเลขที่เท่าไหร่เลขที่สิบแปดสิบเก้าอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้วให้จัดชิด ให้จัดชิดขวานะครับนะเสร็จแล้วก็ปิดหัวกระดาษไปนะ มันจะขึ้นหัวกระดาษอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดหัวกระดาษนะ จะมีคำว่านิพาพรมะลิอยู่ทุกหน้าเลยเห็นไหม เสร็จแล้วก็เซฟบันทึกเป็นนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับนะเสร็จแล้วก็เลือกให้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกอ่าแค่นี้นะครับสำหรับการส่งนะครับ เป็นอยู่เนาะแค่นี้นะครับ